ปีศาจงูแสนสวย ตอนที่ 43 โชคดีที่พลังปีศาจของข้าฟื้นตัวได้อย่างราบรื่น และด้วยสถานการณ์ที่เป็นเช่นนี้ อีกไม่นานข้าก็คงกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ได้
จับตัวได้แล้ว
แอก
นี่ท่านหนูยักษ์ ท่านได้เตรียมพร้อมที่จะทำการช่วยเหลือแล้วหรือยัง พาข้าไปด้วยสิเขย่า เดิมทีข้าก็ตั้งใจที่จะขอให้ท่านพ่อท่านแม่ช่วยแก้แค้นให้อยู่หรอก แต่ว่าพี่ชายที่มาช่วยข้าเอาไว้ เขากลับหนีออกมาไม่รอด ซึ่งการที่ข้าจะทำอะไรบุ่มบาม อาจจะทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายได้
นี่เจ้าต้องการให้ข้าพาเจ้าไปสู่ความตายหรือไง ข้าไม่มีทาง
ท่านรู้จักมันใช่ไหม
ทำไมอาชีถึงมาอยู่กับเจ้าได้กัน
ก่อนหน้านี้ข้าได้ยืนอยู่ที่หน้าประตูเมือง และได้บังเอิญเห็นมันหล่นลงมาจากเกวียนที่คนร้ายกำลังขี่อยู่ก็เท่านั้น เดิมทีข้าก็ได้ติดตามพวกเขาไปอยู่หรอก แต่ข้าดันตามพวกเขาไปไม่ทัน และไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหน
มันเจ็บมาก อาชี ท่านเจ้าสำนักตอนนี้แย่แล้วทั้งชาวชวนและเด็กผิวดำนั่นได้ถูกจับตัวไปและกำลังจะถูกโยนลงทะเลสาบแล้ว พวกเขาได้พูดเกี่ยวกับการให้อาหารแก่เทพแห่งแม่น้ำเอาไว้ด้วย ทะเลสาบอะไร และเจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหน ที่พวกเขาพูด มันคือที่ที่มีทะเลสาบสีน้ำเงินและสีขาว เอ๊ะ นั่นมันอาจจะเป็น อะไรยังกังวลเกี่ยวกับนกพิราบที่ถูกโยนออกไปอยู่อีกอย่างนั้นหรอ อย่างไรก็ตามตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่พูดคุยกันเท่านั้นแหละ แทนที่ท่านจะเอาแต่กังวลอยู่เช่นนั้น ทำไมท่านไม่คิดที่จะขอบคุณข้าบ้างเลยล่ะ ขอบคุณอย่างนั้นหรอ ใช่ เพราะบางทีเจ้านกนั่นอาจจะไปเจอกับเพื่อนหนูตัวใหญ่ของท่านก็ได้ และมันก็จะช่วยท่านได้เป็นอย่างดี เช่นนั้นแล้วท่านไม่ควรที่จะขอบคุณข้าที่ข้านำมันมาด้วยหรอกหรือ ถ้าเจ้าไม่คว้ามันเอาไว้ มันก็คงไม่เจ็บตัวเช่นนั้น และไม่ต้องมาเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ เฮ้อ ถ้าข้าไม่ถูกจับ ข้าก็คงหนีไปพร้อมกับเงินแล้ว และทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดี เจ้ายังเด็กอยู่เลย ทำไม มันก็เพราะข้ายังเด็กไง เพื่อให้ไม่อดตายในหมู่บ้าน ข้าจึงได้ตามพวกเขาออกมา พวกท่านมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและน้ำดื่ม ท่านไม่มีทางรู้หรอกว่าความอดอยากมันเป็นแบบไหน หากข้าเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย ข้าก็คงมีความสุขได้เหมือนกับนาง ข้าจะไม่ปล่อยให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้า ท่านยังไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เลย แล้วท่านยังจะมีหน้ามาพูดว่าจะปกป้องข้าอยู่อีกอย่างนั้นหรือ ข้าสัญญา เชือกของเขาไปอยู่ไหนแล้ว หยุด หยุดรถแล้วพาพวกมันลงมา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม วิ่ง แม่งเอ้ย เจ้ากำลังคิดจะหนีไปไหน เจ้าหมาป่าตาขาวตัวน้อย เจ้ากล้ามากนะที่มาทำร้ายข้าเช่นนี้ ข้าจะส่งเจ้าไปพบกับท่านหยานเป็นคนแรกเลย ปล่อยข้านะ ปีศาจงูแสนสวยตอนที่ 44 อึบ ม็อบ <coughs> จีเฉิงไม่ต้องกลัวข้าจับเจ้าเอาไว้แล้ว ข้าจะพาเจ้าขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมีบางอย่างใต้น้ำกำลังจับขาข้าเอาไว้ ว่าไงนะ อะจีเฉิง ม็อบ นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่มันคืออะไรกัน มันยากมาก เหนียวแน่น ข้าเริ่มจะกั้นหายใจเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ข้าต้องรีบช่วยจีเฉิงให้เร็วที่สุด พวกเขาเป็นเด็กที่หายไปทั้งหมดเลยเหรอ ยังมีชีพจรอยู่ ข้าสามารถช่วยได้อีกคนหนึ่ง ที่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย พวกลักพาตัวเด็กพวกนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ จีเฉิง ข้าฝากดูแลเขาด้วยนะ ข้าจะลงไปช่วยคนอื่นต่อ เดี๋ยว พวกเขาหายตัวไป จีเฉิงหนีไปพร้อมกับเด็กคนนั้นแล้วอย่างนั้นหรือ การปล่อยเด็กพวกนี้เอาไว้ตามลำพังบนฝั่งจะเป็นอันตรายเกินไปไหมนะ ฮึบ พาพวกเขาไปซ่อน ถอย ไม่ ยังมีเด็กที่อยู่ใต้น้ำอยู่ ข้าต้องทำการช่วยเหลือก่อน อย่าแตะต้องพวกเขานะ บ้าเอ้ย ข้ารู้ว่ามันอยู่ไกลเกินไป เป็นท่านนั่นเอง อีกนิดเดียว ไม่นะ ข้าขยับมือและเท้าของตัวเองไม่ได้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และถ้าเรื่องไหนติด LC แล้วก็ช่วยแจ้งให้กับทางช่องทราบด้วยนะคะ